นี่ไงลูกกอล์ฟตัวแพงเนี่ย 5,800 5,800แค่นั้นแหละ ไอ้คูณนี่เท่าไหร่6ตัว หลายจ่าย10ต่อครับคูณ19ไป 1,710 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ค่าย PG นะ ออกมาได้สักพักแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้มาลองนะเพื่อกอล์ฟได้นะครับไปดูกันเลยตอนที่มันมาใหม่ๆมันยังไม่มีให้ซื้อแบบฟีเจอร์นะแบบมาได้มันสักอาทิตย์หนึ่งมันก็มาให้ซื้อแล้วนะจัดไปครับเทอร์โบมีอยู่ 53,000 ครับจัดไปที่ไม้ละ 11,000 นะ scatter 4ตัวครับจัดไป10หมุน เริ่มเลย เอ๊ไม่จ่าย จ่ายคิวมา อุ้ย2 4 6 6ตัว ตัวคูณ6ตัว จ่ายเคมาอีกครับ810 บาท ได้มา900ว่ะ จ่ายเอมาคูณ6 90 บาท ยังไงจะบอกได้แค่นี้ เอาจ่าย10 บาท180มันจ่ายน้อยนะ แต่พวกส่วนมากตัวถูกมันมาจ่ายอ่ะมันมาให้อ่ะ เนี่ยมาก็ไปพวกนี้แหละ675นะ ไอ้พวกรถก๊อปพวกหมวกพวกอะไรเนี่ยไม่ค่อยมานะแต่มากมีแต่พวกตัวอักษรมานะ แต่มานี้ก็น่าจะเจ๊งนะ มีอีกคูณ5ว่ะ พอสวยๆให้จะเป็น A นะคิวก็จ่าย 2,000 เอาแต่3,200มีตัวคูณอีกนะ1 2 3 4 5 6 6ตัว ถ้าเปลี่ยนเป็น A นี่แบบแจ่มๆเลยนะ ขอให้ถูก เปลี่ยนเป็นคิวเฉยได้มา 7,000 นะ รางวัลรวม 9,600 ขาดทุนไป 1,000 จัดไปไม้ที่2เหมือนเดิมครับ จ่ายเค15 บาท โอ้สเต็ปเดิมไหมเนี่ย ไม่จ่ายอีกแล้ว จ่ายยากจ่ายเย็นแท้ อย่าบอกกันได้22 บาท มีคิวมาปลอบใจว่ะ360 บาท เอ้ยท้อว่ะ โอ้โห ได้500จบจบจบคนดู ขาดทุนเป็นหมื่น มาสุดท้ายครับ scatter 5 ตัวนะ12 หมุน เอาใจเคมาครับ พวกนี้ก็ตกแพงนะรถกอล์ฟอะไรเนี่ย ขอปังๆหน่อยเถอะ ไม่รู้อะไรเป็นไร อะไรอีก5 ตัวนะ คูณ8ครับ ใจหมวกมา150คูณ8,200พวกหมวกพวกตุ่งกอล์ฟพวกลูกกอล์ฟเนี่ยมาหน่อยเถอะแม่งจ่ายแต่พวกตัวอักษรมันจ่ายไม่แพงนะ เนี่ยดูดิ นอกจากมันจะมาแบบเยอะๆ นี่ไงเจมาเอาแค่เป็นตัวคูณก่อนละกัน ได้คูณ5เป็นคูณ13นะ จ่ายเคมาต่อครับ270ที่3,100ได้มา3,700นะ อีก5หมุน นี่ไงลูกกอล์ฟตัวแพงเนี่ย5,800 5,800เท่านั้นแหละ ในคูณนี่เท่าไหร่6ตัว ละจ่าย10ต่อครับคูณ19ไป1,710 บาท ไม้นี้มันต้องคุ้มแล้วไม้นี้มันต้องคุ้มแล้ว 15 บาท อีก2หมุน ไม่จ่ายน่าจะไม่จ่ายแล้วเนาะ เอายังจ่ายอยู่ 1,700โอเค ได้มา 14,000สำหรับเกมใหม่ PG ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเราก็แค่มาทดลองมาวิจัยนะ ใครที่สนใจอยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ดร.พาวิจัยขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม